สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถใช้งานมาฝากหนึ่งคันนะครับ เป็น อีโคคาร์ นะครับ เน้นใช้งานเดินทางอำนวยความสะดวกนะครับ รุ่นนี้ Nissan Almera นะครับ เครื่อง พันสองร้อย Eco Car ตัวรอง Top ปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ สนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ชุดแต่งรอบคัน เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ มีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยครับ คันนี้แม็กใหม่ยางใหม่ครับ ใส่มาพร้อมเลยครับ ใครหารถใช้งานนะครับ ชมได้เช็คได้ครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เป็นอีโคคาร์ที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะครับ ห้องโดยสารกว้างนะครับ กระโปรงหลังใส่ของก็ได้เยอะครับ ก็เน้นใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเป็นอีโคคาร์เครื่อง พันสองร้อย ประหยัดน้ำมันนะครับ อำนวยความสะดวกเดินทางนะครับ ฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนก็ชิวๆนะครับ ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ ห้า ปีนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ กำลังหาอีโคคาร์อยู่หรือไม่ หารถใช้งานอยู่หรือเปล่า ปีใหม่นี้มีรถขับกันหรือยังครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ประกันชั้นหนึ่งพร้อมจอ ดี วี ดี นะครับ ตัวนี้ภายในเป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า เบาะผ้าสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ โดยรวมถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจใน อีโคคาร์ นะครับ สภาพราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ทนครับรุ่นนี้กว้าง แล้วก็แอร์เป็นระบบออโต้นะครับ เย็นสบายครับ โดยรวมก็น่าจับน่าจองเอาไปใช้งานนะครับ แสนต้นๆ เน้นเดินทางอำนวยความสะดวกไปกันทั้งบ้านได้ครับ นี่แหละครับ หลายท่านอาจจะซื้อรถกี่คันก็ได้ หลายคนอาจจะซื้อรถแบบไหน สำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานแบบ อีโคคาร์ ก็ลองพิจารณาดูนะครับโดยรวมพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนจะสดจะผ่อน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาท มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ รถสภาพนี้นะครับ ถูกใจเน้นโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ ใครเข้าใจสนใจอยากได้รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ก็มาชมเช็คทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรี รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เนี่ยไม่เคยติดแก๊สนะครับมีประกันชั้นหนึ่งไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ